ถูกไหมครับนะเจอกันในห้องกินข้าวอย่างเงี้ยจะก็เจอใครก็ต้องทักกันทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นคุณอะไรคุณว่าเป็นคนใครกันแล้วแต่ถูกไหมครับนะตราบใดที่เขายังอยู่ในสภายังอยู่ในการเมืองนะมันก็ต้องอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเอ้ยกูกินข้าวกับมึงก็ไม่ได้นะอย่างนั้นมันไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่านั่นต่างหากที่นักการเมืองที่ผมว่าน่ากลัวและพรรคการเมืองไหนก็คิดแบบนั้นก็ยิ่งน่ากลัวแต่พรรคประชาชนเขาไม่อย่างนั้นอย่างที่เขาตรวจสอบเนี่ยเห็นไหมเขาตรวจสอบคือตรวจสอบความผิดนะเขาอวยคุณอนุทินถูกไหมครับแต่เขาก็ตรวจสอบพรรคน้ำเงินถูกไหมครับนะเรื่องเขากระโดงเขาเป็นคนขุดมาตั้งแต่คนแรกทำให้กระโดงเขากระโดงทุกวันมีผลมาจนถึงทุกวันเนี่ยเห็นหรือยังก็เพราะว่าพรรคส้มนะเห็นไหม เห็นหรือยังเพราะงั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปนู่นไปนี่แล้วนะครับคุณ7898นะครับนะเพราะงั้นในเรื่องหลักการนะพรรคส้มเขาก็จะเป็นของเขาอย่างนี้ ถูกไหมครับนะคือว่าคนพยายามที่จะมาแซะหรือจะมาทำลายพรรคส้มเนี่ยมันไม่ได้มันยากนะเพราะว่าพรรคส้มเขาตัวหลักการเขาจะมีส่วนถ้าจะเป็นเรื่องความคนบางคนจะไปบอกเอาความผิดของคนนั้นมาพูดเรื่องนู้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องคนความคิดของคนคนนั้นเองไม่เกี่ยวกับพรรคแต่สุดท้ายจะความคิดของคนคนนั้นอาจจะพรรคอาจจะเดินตามนั้นหรือไม่มันก็อยู่ที่มติพรรคหรือร่วมกับพรรคส่วนใหญ่นะซึ่งบวกลบคูณหารแล้วหรือว่าดูความ ผลลัพธ์หรือผลได้ผลเสียจากประชาชนและประเทศชาติแล้วพรรคเขาถึงจะตัดสินใจนะครับนะคุณ78นะครับคุณเบลล่านะครับสวัสดีครับ แล้วผมถึงบอกว่าพรรคส้มเขาก็ไม่ต้องไป ไม่ได้กลัวเรื่องคะแนนเสียงจะไปพูดว่าคนนู้นจะรักไม่เอาแล้วต่อไปในพรรคส้มไม่ได้สนใจ ผมพูดตรงๆนะ เพราะว่าถ้าทุกคนจะมารักพรรคส้มแล้วมีข้อหาไอ้ตรงนู้นเอาตรงนี้เอาเนี่ยไม่ได้เพราะพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคคำว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรคเนี่ยคือความต้องการประชาชนเสียงส่วนใหญ่นะครับนะเป็นใหญ่กว่าพรรคนะครับนะเพราะฉะนั้นความต้องการของคนคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในพรรคส้มนะไม่ใช่เรื่องที่จะพรรคส้มจะต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ คุณนิชานะครับคุณเบลล่าสวัสดีครับคุณ สุภพรนะครับสวัสดีคุณต้อมซียุนะครับนะสวัสดีครับคุณ ไมโอเปิลนะครับขอบคุณมากนะครับคุณอาซิเลาะนะครับสวัสดีครับคุณวิชิตนะครับคุณอมิตรคุณเซตติ้งคุณพรนะครับคุณเล็กๆนะครับสวัสดีครับ คุณป้านะครับส้มตลอดสภาล่มตลอดสภาใช่ครับสภาล่มตลอดเนี่ย มันถามว่าจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกนะมันเปลืองงบประมาณไหมล่ะ <laughs> นะครับนะผมนึกบอกว่าที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนึกบอกว่าไม่ยุบสภาเพราะว่าถ้ายุบสภาปุ๊บมันจะต้องมีรักษาการก็จริงแต่รักษาการทำอะไรไม่ได้หรอกนะเพราะไม่มีอำนาจเต็มถูกไหมครับนะมันจะต้องมีรัฐบาลปัจจุบันนี้อยู่ผมก็เลยถามว่าคุณมีอำนาจเต็มอยู่ทุกวันนี้คุณทำอะไรมั่งขนาดประชุมสภาคุณเรียกสสมันยังไม่ได้เลยแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยสสมันธุระเสียงมันปิ่มนะไอ้พวกรัฐมนตรีก็มาคนที่เป็นรัฐมนตรีผมถามว่ารัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยตอนนี้ทำอะไรได้บ้างเห็นผลงานอะไรบ้างมั้งเอากระทรวงดีอย่างเงี้ยข่าวปลอมเต็มทั้งประเทศเนี่ย กระทรวงดีไปอยู่ตรงไหนได้แถลงไหมได้ดำเนินการอย่างไรนะครับตามเขาทันหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นมาทำอะไรเลยถูกไหมครับเนี่ยโดนขึ้นมาเนี่ยโดนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็สกัดจับดักอะไรมีมาตรการตรงไหนที่จะเริ่มจากงานก็นิ่งเฉยไม่รู้ไม่อะไรนะกระทรวงต่างประเทศก็อย่างที่บอกนะเห็นอยู่ว่าปล่อยให้ทาง คนอื่นนำซะอีกถูกไหมครับนะกระทรวงกลาโหมนิ่งไม่ต้องไปพูดถึงเพราะไม่มีรัฐมนตรีกระทรวงไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมมีแต่รัฐมนตรีช่วยถูกไหมครับเนี่ยก็ผมถึงบอกว่าพรรคเพื่อไทยที่พยายามจะมาบอกว่าไม่ยุบสภาเพราะว่าต้องการอยู่เป็นรัฐบาลที่ต้องทำงานเต็มหน้าที่ถูกไหมครับแล้วถามว่าทำเต็มหน้าที่ได้ทำอะไรได้บ้างทุกวันเนี่ย <laughs> ผมถึงบอกว่าคุณแม้กระทั่งคุณทักษิณคุณแพทองธารเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้ก็แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ว่าอะไรไปเพราะผมไม่รู้เรื่องงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรม 1,600 ล้านที่ไปตั้งอะไรต่างๆเนี่ยมีคนก็ว่าไปเนี่ยนะครับนะเขาถามว่าคุณบริหาร ได้อะไรบ้าง นะตอนนี้นะผมนึกยังเรียกร้องให้ยุบสภาอยู่นั่นแหละนะเพราะว่าการยุบสภาต่างหากที่มันจะทำให้ประเทศฟื้นได้เร็วแต่ถ้ายังอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ประเทศก็จะต่ำตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆโอกาสที่เราจะฟื้นไม่มีทางยากมากยากมากครับ คุณสุภรัตน์นะครับคุณหน่วยสวัสดีครับคุณนวลสวัสดีครับคุณกีดสวัสดีครับคุณเจ้าโจ้นะครับคุณสุชาตินะครับคุณ